สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีไหมครับพี่น้อง วันนี้ครับคลิปนี้จะมาพูดคุยกันเรื่อง ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์ ระหว่างปุ๋ย3ตัวนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้หมู ขี้วัว ซึ่งมีพี่น้องเนี่ยสงสัย คอมเมนต์ถามมาว่า3อย่างนี้ อันไหนมันมีปุ๋ย มันมีแร่ธาตุเยอะกว่ากันนะครับ แล้วนำตัวไหนมาผสมตัวไหนได้บ้าง เวลาไปใส่ให้พืช ผสมกันได้ไหมนะครับ3ตัวนี้นะครับ ระหว่างขี้ไก่ ขี้วัว ขี้หมู ปุ๋ยที่มีแร่ธาตุเยอะกว่ากันจริงๆนะครับ มันจะมีอยู่2ตัว ตัวแรกคือขี้หมูนะครับ ขี้หมูเนี่ยจะมีฟอสฟอรัสสูงนะครับ รองลงมาก็โพแทสเซียมนะครับ ซึ่งฟอสฟอรัสนี่ก็ไปช่วยในการบำรุงราก บำรุงต้นนะครับ เร่งดอก เร่งผล ส่วนโพแทสเซียมก็จะไปบำรุงผลนะครับ บำรุงดอก บำรุงผล นี่คือปุ๋ยขี้หมูนะครับ ใส่ให้ได้กับทุกพืชเหมือนกัน แต่จะเหมาะสำหรับพืชที่กินหัวนะครับ พืชที่กินหัวนี้เหมาะมาก ทุกชนิดนะครับ แต่ก็ใส่ให้ได้กับทุกพืชนะครับ เพราะฟอสฟอรัสเนี่ยบำรุงราก บำรุงหัว บำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบ เร่งดอก โพแทสเซียมก็ไปบำรุงผล บำรุงดอกนะครับ ปุ๋ยขี้หมูนะครับ ส่วนขี้ไก่มีแร่ธาตุอะไรบ้าง ขี้ไก่นี่ก็รองลงมาจากขี้หมูนะครับ ขี้ไก่ที่มีธาตุปุ๋ยเยอะ รองลงมาจากขี้หมู ก็จะมีฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ เยอะในขี้ไก่ ซึ่งพี่น้องก็จะนิยมเอาไปใส่ให้กับพริกกับมะเขือเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ แต่ขี้ไก่ก็ใส่ให้ได้กับทุกพืชเหมือนกันนะครับ เพราะขี้ไก่ก็จะมีธาตุที่สูงไปด้วยฟอสฟอรัส ก็จะบำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบ เร่งดอก เร่งผลนะครับ ส่วนโพแทสเซียมก็จะไปบำรุงผล บำรุงดอก บำรุงผล ทำให้ติดผลติดดอกนะครับ มีสองอย่างเหมือนกันนะครับ ทั้งขี้หมูทั้งขี้ไก่ก็มีไนโตรเจนเหมือนกัน แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ส่วนน้อย เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งขี้หมูจะมีเยอะกว่าขี้ไก่ ส่วนขี้วัวล่ะ ขี้วัวนี่จะมีเยอะอยู่ที่ไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนจะเยอะกว่าฟอสฟอรัส เยอะกว่าโพแทสเซียม เหมาะสำหรับพืชกินใบ เหมาะสำหรับเร่งการเจริญเติบโต เร่งให้เขียว บำรุงดิน ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ นี่คือปุ๋ยขี้วัวนะครับ ทั้งสามปุ๋ยเนี่ย ทั้งสามขี้สามมูลเนี่ย ทั้งขี้หมู ขี้ไก่ ขี้วัว มีไนโตรเจนเหมือนกัน มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียมเหมือนกัน แต่ว่ามีมากมีน้อยกว่ากัน ในขี้หมูจะมีฟอสฟอรัสเยอะ รองลงมาก็โพแทสเซียมนะครับ ส่วนขี้ไก่รองลงมาจากขี้หมู ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ มีเยอะ เยอะกว่าขี้วัวนะครับ แต่รองจากขี้หมู ส่วนขี้วัวจะเยอะไปด้วยไนโตรเจน รองลงมาก็ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ทีนี้เนี่ยกับคำถามที่ว่าจะเอาสองอย่างสามอย่างนี้มาผสมกันได้ไหม ผสมกันได้ครับ ผสมกันใส่ให้กับพืชได้ ขี้วัว ผสมกับขี้ไก่ได้ เพราะขี้วัวไปเสริมไนโตรเจนนะครับ ผสมกับขี้หมูได้ ผสมเสริมไนโตรเจน เพราะว่าขี้หมูกับขี้ไก่ไนโตรเจนน้อย แล้วเอาขี้วัวเนี่ยไปผสม เราก็จะได้ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ในเปอร์เซ็นต์ที่พอให้กับพืชของเรานะครับสำหรับพี่น้องที่จะใส่ปุ๋ยขี้วัว ขี้ไก่ ขี้หมู ซึ่งสอบถามบ่าวต้นมาว่า ถ้าจะเอาไปผสมกันเนี่ยมันได้ไหมได้ครับ ผสมกันได้ หรือจะเอาขี้ไก่ผสมกับขี้หมูก็ได้นะครับ มันก็จะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสขึ้นมาอีกนะครับ นี่คือการผสมระหว่างปุ๋ย3ตัวนี้นะครับ ผสมกันได้ครับพี่น้องใส่ให้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับ ซึ่งโบราณเนี่ยจะใช้คำว่า ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผลเนี่ยมันก็ใช่ แต่ในการใส่มันใส่ให้ได้กับทุกพืช แต่ถ้าพี่น้องจะเลือกใส่จริงๆว่าจะไปใส่ให้พริกเนี่ยเอาอันไหนดี ถ้าจะใส่ให้พริกเนี่ยก็ขี้ไก่ครับ ซึ่งขี้ไก่เนี่ยกินผล พริกจะมีผล มีฟอสฟอรัส คือขี้ไก่เนี่ยจะมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ ฟอสฟอรัสก็ไปเร่งราก เร่งการเจริญเติบโต เร่งดอกนะครับ ส่วนโพแทสเซียมไปเสริมดอก เสริมผลให้ติดดอกให้ติดผลทำให้ผลเนี่ยฝักใหญ่ฝักได้ดังใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปใส่ให้พริก ก็จะลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ นี่คือขี้ไก่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะตอบโจทย์พี่น้องได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านนะครับ ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกทุกชนิดนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ